ครับมื้อนี้นะหมูหันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับพี่น้องมื้อนี้หวนมาพ้อควายงามที่สุดในสนามที่ผมเคยเห็นมาครับอ่าแม่ลูกซี่โตนี่เพิ่นห้องแสนกว่าบาทครับพอดีตอนนี้เพิ่นพ่อค้าเวียดนามกำลังต่ออยู่หมูหันอยากมีเงินแสนนะครับเพื่อสิมาเอาตัวนี้ครับแสนกว่าบาทนะครับตัวนี้เขากำลังต่อกันอยู่นะครับเดี๋ยวหวนสิพาพี่น้องเบิ่งว่างามส่ำใดครับพี่น้อง พี่น้องครับตัวนี้นะครับซี่ตัวนี้นะครับเอ่อควายมีตัวงามครับใหญ่ๆอ้วนๆครับอ่าโครงสร้างเนื้อหนังดีครับพี่น้องซี่ตัวนี้เพิ่นห้องแสนแสนเท่าไหร่ก็แสนเอ็ดถึงแสนสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้องนะครับเอ่อตอนนี้นะครับก็เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับพี่น้องนะครับคนนะอันนี้คือขอเดียวกันหมดครับ เนื้อหนังดีครับนะครับ ตัวใหญ่นะครับมีแต่แม่งามๆนะครับ คือว่าไงว่าตัวนี้นะครับ ก็คือเบื้องหน้าตากระโหลกโครงสร้างใหญ่ครับนะครับใหญ่งามนะครับ นี่ครับ
ใครคนซื้อเนี่ย
ครับเอานะครับกะ
คนซื้อคนเวียดนามมองว่าเป็น
นะครับ ก็ถือว่างามพี่น้องนะครับกะพี่น้องนะครับบนห้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับพ้วนทุกตัวครับนะครับ
เต็มเต็มเขาเต็มเต็มอะไรขายสุด
หมื่นห้า
เอามื่นหาในนี้เรามื่นหา
มันลงมาเอาไว้กันเอาไว้กัน
เอาเอาพ่อเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยมีคนอยากได้อยู่ครับ
หมดมีเบอร์โทรเหรอ
ไม่เบอร์โทรวะ
Một hai ba bốn năm sáu bảy tám
เออเอาน้ำเวียดนาม
เออ
พ่อห้องเขาไหน
หมอบ
ห้องสองหมื่นห้าพันเนาะ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับเอาไงว่าพ่อกำลังสิขายเพิ่นนี่เนาะเพิ่นเราสิขายทีเดียวสี่โตเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้น้ำตัวนี้งามกว่าหมูนะครับตัวกลางๆนี่นะครับ เอานะครับ เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรนะครับ แต่ว่าเบื้องแล้วนะครับน่าจะเซ็ตพอค้าเวียดนามพี่น้องนะครับ เพราะว่าอ่าเพิ่นกำลังตอมกันอยู่นะครับงามอยู่นะครับเอาเดี๋ยวผมยางต่อพี่น้องนะครับพ่อตอนนี้ของจะบาทเนาะพ่อ
นี่ถามเราเบิ่งเจ้าของเรา
ห้องห้าหมื่นหมดละ
หาหมื่นลูกตัวใดตัวนี้ป่ะครับ
พูดตัวข้างหมด
เดี๋ยวขออยากไทยเลยนะครับตัวนะครับ แม่ตัวนี้นะครับ ลูกมันตัวนี้นะครับ โอ้อันนี้ตัวผู้ตัวแม่นี่แม่
แม่แม่
ลูกตัวใดนอครับคืองามเลยครับนั่นนะครับ ตัวนี้ห้องหาหมื่นนะพ่อเอามาจากโค้มครับพ่อมือนี่
สามคม
ตัวไหนเนี่ยครับคือหมดแล้ว
มาเลยสองตัวคมเดียวนี่
พ่อมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ คืองามแท้
ทำยัยเบอร์
ย้ายขอเบอร์ติดต่อนะครับ ครับ
เจ้าติดตัวเทียว่าติดตัวห้าเทียเอาไปให้อะไร
แต่ว่าตัวนี้งามงามพ่อ
งามเอาเนี่ยโทษติดตัวมาทำไม
<laughs> เดี๋ยว
ว่าตีตะเคียนให้อะไรมาได้เทียหรอ
แม่นบ่ครับ
โอ้ย
จะได้ขายมือมือนี้แหละพ่อนี่ตัวนี้นะครับงามหลายนะครับมือนี้กล้วยคือหลายแต่พ่อคืองามหลายแต่มือนี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้งามหลายครับ ตัวนี้ ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องพร้อมนะครับ ดีดีนะครับ ไม่แม่จำเบอร์ได้ไหมครับ แล้วกำลังค้นหาอยู่พี่น้องนะครับตอนนี้เราสอกอยู่
เจ้าสิจดเอาวะ
เอาเบอร์ยังแม่บอกมาเลยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
หกแปดศูนย์แปด
หกแปดศูนย์แปดแม่ยังครับ
แม่พัด
แม่พัดพี่น้องนะครับมาต่อเอาครับงามครับนะครับ ผมจะซื้อกลับ มาสิบ่เบิ้งอีกอยู่ครับถ้าได้ขายนะครับ คุณยายครับสวัสดีครับเห็นทุกสนามเลยนะครับโรตีเลยก็เห็นนะแม่เนาะมื่อนี้แม่มาตัวครับ
สามตัว
สามตัวหนึ่งสองสามนี่บอกแม่ตัวบาทแม่ที่แม่มาเนี่ยตัวนี้บาทครับ หมื่นหนึ่งพันตัวนี้นะครับแม่ แปดพันตัวนี้เลยครับ หมื่นหกนะครับ เอาแม่มีเบอร์ติดต่อมาแม่ มีเบอร์ติดต่อว่าให้เขาเรียกได้คุยแม่ นี่เลยแม่ให้
แม่มันแม่ขายไปเรื่อย
แม่ขายไปเรื่อยๆนะครับเนาะเอาขอบคุณครับคุณแม่นะครับ เอานะครับ
สองใบ
อันนี้ยังนี่คือยังสี่ครับ
อันนี้เพิ่นว่าหมื่นพะนะ สองตัวหมื่น
สองตัวหมื่น พี่น้องครับอันนี้สองตัวหมื่นหมื่นบาทนะครับ มันสีเลี่ยงมันสี ที่เป็นในรอดว่าละพี่น้องมันสีซ้ำบักกันนะผมผมเอาไป นะครับสองตัวหนึ่งหมื่นบาทตัวนี้สีรอดอยู่แต่ตัวไหนจะไม่รอดนะพี่น้องนะครับ ผมมีเงินซื้อนะครับ อยากซื้อซอยอยู่นะครับ
นี่ไงเจ้าของกล้วยไปเพิ่นสัมผัสอยู่จะขายกล้วยหน่อยนี่เห็น
อุ้ยเจ้าบาทครับ
ว่าหมื่น
หมื่นหนึ่งครับ
พ่อที่ขายเลยเตี๋ย
ครับ
ทองนี่หมื่นหนึ่ง
สองตัวหมื่นหนึ่ง
ตัวนี้มันสีมันสีกินนม
กิน
กินแล้ว
ขายนมหมดละ
ให้นมบ่ครับ
นั่นล่ะว่าขายบาท
เอานะครับ
เจ้าหน้าที่
พอมีเบอร์ติดต่อพ่อ
โทรศัพท์เพิ่นเพิ่นมีของ
เอาพอเบอร์ติดต่อในพ่อสองตัวนี้
ศูนย์เก้าสี่สี่
ศูนย์เก้าสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์พ่อยังครับ
พอจำนง
พ่อจำนงครับพี่น้องไปต่อรองเอานะครับ
พอจำนงนี่อะไร
เอาพ่อแม่นี่หอจะบาทครับพ่อ ตัวนี้หอจะบาทครับ แม่ลูกหาเมื่อนหานะครับ ตัวนี้ลูกตัวผู้ตัวเมียเนาะครับ ตัวเมียนะครับหาหมื่นหาพันบาท โอ้หมูนี่ไม่ได้คุยงามเลยครับผมคุยเงินเนาะ <laughs> นะครับหาหมื่นหาพันบาทครับพี่น้องนะครับ เอาไปเพิ่งนะครับนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ พอมีบทโทรติดต่อมาครับพ่อ <laughs> เอานะครับ เอานะครับเดี๋ยวยางต่อครับ พ่อตัวนี้เขาจะบาทนะพ่อตัวนี้
สองหมื่นครับ
สองหมื่น ออกกล้องออกกล้อง
เอาเอาครับ เอายังที่เอายังที่เดี๋ยวยังที่
เอานะครับ เอายางต่อยางต่อนะครับ
แม่ลูก ว่า สองหมื่นห้า
ตัวนี้ห้องเขาได้พอสองหมื่นห้าป่ะครับ
สองหมื่นห้าครับแม่ลูก สองหมื่นห้า
ตัวลูกมันตัวใดเนาะตัวนั้นป่ะครับพ่อ
สองหมื่นซื้อก็ได้ สองหมื่นซื้อไหม
อันนี้เสียงเนี่ยสื่อมาครับ
แม่น
ว่า
เอาที่ไปให้กันไปคนเคยซื้อกันน่ะ
เอา
เอาพันหาไป
โอ้ย
บ่เอาเอาซื้อๆแล้ว
เอานะครับอ่า
โอ้
โอ้โทษครับโทษครับ เอานะครับ มีแต่ควายตัวงามครับ นะครับเจ้าของมันเป็นไซบลูนะครับตัวนี้งามครับพี่น้องนะครับ งามทุกตัวพี่น้องนะครับ แต่ว่าเจ้าของมันไม่อยู่นะครับ เอานะครับก็เดี๋ยวให้พี่น้องมุ่งกันเรื่อยๆเดี๋ยวถามราคาให้นะครับ
มือมันก็มือทุกมือทุกมันก็เป็น
เอาอ่อนพ่อครับตัวนี้หอจะบาทเนาะพ่อ หอจะบาทครับตัวนี้
เศร้าหก
อันนี้เป็นของพ่อป่ะครับตัวนี้สองตัวนี้ คืองามแต่เจ้าของเลยเส
นี่ทีมงาน
ตัวนี้จะบาทครับพ่อตัวนี้
โอ้ยเอาห้าหมื่นห้าหมื่นสาม
ลูกลูกมันตัวไหนครับตัวนั้นบ่ อ๋อคู่นี้หามือสาม
แม่มันท้องมาแล้ว
ทองมาแล้วคู่นี้หามือสามนะครับ แล้วก็มีตำหนิตอนแม่นว่าพ่อตัวนั้น
อันนี้สองตัว
สองตัวนี่ละ
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
โอ้เพิ่นก็ให้ใช่ไหมเพิ่นก็ให้
บอมีเบอร์ติดต่อป่ะพ่อ เอาขอขอนะครับขอนะ แมนครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
เก้าหนึ่งหกเจ็ด
เก้าหนึ่งหกเจ็ดพ่อยังครับ
พอสมพร
พ่อสมพรครับ เอาอ่อนพ่อครับ ตัวนี้ไอ้ไอ้ตัวนี้ห่อเท่าไหร่ไอ้ สามสิบห้า โอ้ โค้งสางไงครับหนาไงตัวนี้ได้ ตัวนี้สาวหา นะครับตัวใหญ่พี่น้องนะครับหนาเนื้อหนังดีนะครับ
ท้องมาแล้วท้องแล้วท้องแล้ว
ท้องหมดแล้วนะพ่อเนาะ มือนี้ไม่จะคมกับไอ้มือนี้มาสองตัวนี้วะครับ ไอ้มีเบอร์โทรป่ะไอ้ เอาขอเบอร์โทรหน่อยได้ขายข้าวเดียวมือนี้
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสองศูนย์ศูนย์
แปดสองศูนย์ศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่งนะครับไอ้ยังครับ
เอกครับ
ไอ้เอกครับพี่น้องนะครับ คืองามมาเลยไอ้ ป๊าดนะครับ หมูหันหมูหันไปซื้อไปสามตัวนะครับบอกงามปานนี้ครับนะครับ ตัวนี้งามครับ ไงงามนะครับ เอาไอ้ขอบคุณอะไรครับ เอางานต่อพี่น้องนะครับ ไปกันนะครับพ่อ เอาแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ้า
ผม
เดี๋ยวไปไว้
ได้ครับพ่อเดี๋ยวผมว่าเบื้องก่อนผมสิมาซื้ออยู่ครับมื้อนี้นะครับ กะหมูหันซื้อครัวไว้เออครัวไว้เจ็ดตัวแล้วพี่น้องนะครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ครัวตัวงามครับราคากับบ่แพงปานใดนะครับ เอาไอ้มาว่าพี่มาดิ
เออครับ
เป็นตัวเก่าบ่
แม่นครับตัวเก่าครับ
ผมเสียเหรียญเด้อไอ้
ครับผม
เขาเจ้าถามหาไอ้ว่าเอาบ่เห็นหมอลำมาเคลียร์สิเหรอบ่เห็นหมอลำมาเคลียร์
อ๋อ
ไปหากินอะไรไอ้ช่วงนี้
โอ้หากินแล้วแสดงว่าเศร้าหาล่ำแล้วสมมือเนี่ย
แมนบ่ครับ
ครับผม
เอาหันบ่กวนแล้วครับไอ้เดี๋ยวยางต่อกันครับ เอาก็ถือว่ามื้อนี้โอ้หลายคักนะครับ ตลาดคึกคืนนะครับ เอาไปหาคนก็ สวัสดีครับแม่คุณพ่อไปใส่นอ
ยังย่อยรอๆอยู่
มาออกกล่องล่อๆเนี่ย มื้อนี้แม่นี่ตัวนี้ห้องจะบาทนะแม่มื้อนี้ ตัวผู้ตัวแม่แม่ตัวแม่หมดนั่นบ่
ตัวผู้เบิดไหมค่ะ
ตัวผู้หมดเตี๋ย
จ้ะ
ตัวนี้แม่ห้องจะบาทครับ
อันคู่นี้ห้อง
เอาไปแน่ๆสามสอง ของขายรถ
สามหมื่นสองพันค่ะนี่
สามหมื่นสองพันหม่องขายนะแม่เนาะ สามหมื่นสองพันบาทนะครับ อืม หนากับงามมือเนาะแม่เนาะตัวผู้ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
<coughs> เอาขอเบอร์โทรพ่อเอาออกกล้องที่นี่คนดังอ่ะ ไปรักเห็นออกเฟซฮอตบัน ไอ้ก่อนนออยู่คุณลังไหมบ้านยังพ่อมันน่ะนะ บ้านยังก่อนโน้นจันหอมบ่
ไปแต่เหิง
มีดอก
เออพ่อพลควายงามอ่ะ
โอ้เออแม่ลุง
โอ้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 อันอันของอันของไอแดงของเอาแดง
แม่ลุง
แมนครับได้ขายไป
เห็นไปเปิดราคาให้ไป
วันในหูแล้วผมเห็นนะเอาพ่อขอเบอร์โทรติดต่อเนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์
สามศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สามสามสอง
สามสามสองพ่อพลควายงามพี่น้องนะครับเราไม่ได้ตัวงามๆนะครับไปเบิ่งอยู่บ้านนะพ่อเนาะ เอาอันนี้เอาตะควายขี้ไรมาขายเนาะพ่อเฮ้ยพ่อเรียน
แม่แม่ เอาเพื่อนเนี่ยมา
เอาเดี๋ยวผมไปเรียนน้ำอยู่เด้อ
มีมีลูกกันใน บักแสงอาทิตย์ออกมาตัวหนึ่งตัวแม่
ของพ่อบ่
แม่นราคาบ่แพง
แม่นบ่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดเอามาไว้
เอา สี่หมื่นเจ็ด
แม่น
นะครับเอา
ไปไปเบิ่งมื้อนี้ล่ะ
ครับพ่อ
ครับ
เอาขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ผมเบิ่งแล้วผมสิพ่อน้องผมอยู่นี่นะครับ ไอ โอ้ตัวนี้ถามราคาแล้วพี่น้องนะครับ เอาไอ้ตัวนี้ห้องจะบาทครับตัวนี้
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า ลูกมันบ่ครับตัวนี้
แมนแมน
โอ้ โอ้ควายดอนลูกแรกแล้วไอ้ขึ้นลูกสองแล้วเนี่ย
ลูกแรกลูกแรก
ขอเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้
บ่มีเบอร์ที่บ่ถือโทรศัพท์เมียถูกถิ่มหมดหรอก
ว้า <laughs> สุดยอดไอ้เอาเอามียังครับขอบคุณครับ เอาตัวนี้ จะบาทพอตาตัวนี้ควายดอนตัวนี้
เดี๋ยวสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวนั้นเนี่ยครับ
ตัวนั้น พันหนึ่งสองหมื่นพัน
สองหมื่นพันตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้
โอ้ตัวแม่ตัวผู้ตามีเบอร์ติดต่อปะ มีเบอร์โทรติดต่อปะครับ เอาว่าเป็นยังครับพอดีคนอายุหลายแล้วพี่น้องผมว่ามีเบอร์โทรติดต่อครับเดี๋ยวหันยางต่อก่อนพี่น้องหลายนะครับวันนี้ค่อยหลาย ตัวนี้ห้องจะบาทเนาะครับตัวนี้
ตัวละสามสิบเก้า
ตัวละสามสิบเก้านะครับ ตัวละสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับมื้อนี้ตลาดกล้วยคึกคืนนะครับมีแต่ตัวงามๆนะครับ ตัวนี้ก็สามหมื่นเก้าพันครับ ตัวนี้ก็สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องนะครับจะราคาพอฟังนะครับ ตัวละสามหมื่นเก้าพันบาทงามบ่พ่อ งามเนาะครับเนาะนะครับให้เบิ้งหลายๆนะครับ เบิ้งนะครับ เบิ้งไข่เบิ้งหยังมันพี่น้องนะครับใหญ่งามนะครับสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ บ่มีนะครับเนาะเอาบ่เป็นขอบคุณครับ พี่น้องก็ถือว่าโอ้ควายงามหลายมื้อนี้ครับเด้อ หมูหันมาครับเพราะเพราะพอมีแต่ตัวงามๆ สวัสดีครับพ่อ
สองหมื่นปลายกันวันนี้
ได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
โอ้ยังไม่ได้กันเลยมา
เพิ่งมาถึง วันนี้จะเอากี่ตัวครับไปพะเยา
สิบกว่าตัวนี่กัน
เอาตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียเนี่ย
อ๋อเอาไปเลี้ยงเยอะๆเลยพอเด้อ เอาครับ
ไปเลี้ยงชาวบ้าน
ฮะ
ไปเลี้ยงชาวบ้าน
เอาไปเลี้ยงชาวบ้านนะขอบคุณครับพ่อให้มาดูรักไว้เด้อ
คนรู้รักอย่างนี้
ครับ เอาเดี๋ยวผม เอา ไอ้ตัวนี้ห้องละบาทเนาะครับ
ห้องสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
เอาท้ายท้ายท้ายหน้าตาเราเนี่ยลงเวลาลงเงิน
เอาขอเบอร์โทรเนี่ยไอ้ขอเบอร์โทร
ขอเบอร์โทรเนี่ยเวลาเนี่ยเพิ่นโทร
คืออ้วนแท้นะครับ
ครับครับ
ไงงามนะครับ
แปดสองหนึ่งสามหกห้าเจ็ด
เฝ้า
เอาหน้าก่อน
ศูนย์อะไรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดไอ้ยังครับ
ชื่ออะไร
นายประยุทธ์ครับ
ไอ้ประยุกต์นะพี่น้องนะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
โอ้ ตัวนี้ไหมครับตัวนี้ของผู้ใดนอคนขายแล้ว
ของผมล่ะขายล่ะ
ขายขายได้บาท
ขายสามหมื่นสามสามหมื่นห้าหรอไหม
สามหมื่นห้าขายให้เวียดนามมันบ่
ฮะ
ขายเวียดนามมันบ่ครับ
ขายเบ็ดขายเบ็ด
เขาจะขายขึ้นมาเนาะ แต่ผมไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
ขาย
พี่น้องนะครับสามหมื่นห้านะครับ ตัวนี้นะครับ ผมผมมาเสาครั้งแล้วผมว่าสิทันหรือว่าทันอันนั้น
แต่มาท่านใดกัน
แม่ครับ
สามหมื่นสอง
โอ้ไอ้หาสี่ผมมีตัวในเปียงอายุ
นี่ครับเมดแหละครับแห้งครับ
ลงมาทั้งปีกันนะ
ถุงมึงไหนเนี่ยครับมึงเอา
ถุงมึงครับ พี่น้องครับตัวนี้งามครับพี่น้องนะครับ
ผมมีผมพิ้วเลยพอ
โอ้พองามพอเนาะตัวนี้เนาะ
ได้ครับใส่สามหมื่น
เป็นแม่พันธุ์ได้
ประ
กวดได้อยู่นะ
เสาสามหมื่นเคลียร์
ผมเพื่อนมาศาสตร์เนาะ
เพื่อนกับมิตรนะครับเพื่อนวัน
แต่ว่ามันมาเสานั้นพอทันเนาะพ่อ
ผมผมมีตะคุย
เอานะครับเดี๋ยวยางต่อ สวัสดีครับไอ้
มองได้กันเท่าไหร่
สวัสดีครับไอ้มาตัวขโมยนี่
เอามาหาครับ
หมดไป
บ่ได้ขายยักษ์ตัวครับ
ว่าได้ขายตัวไอ้คือบอกคือแต่
ให้อยู่ก็บ้านขายไม่เห็นเลย
แมนมาครับ
มันบ่ได้กำไร
ไหนตัวไหนเนี่ยไอ้ของไอ้
แม่ลูก
แม่ลูกตัวนั้น
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
ตัวนี้แมนป่ะครับ
แม่น
ตัวนี้ของจะมาครับตัวนี้
ตัวนี้ห้องเช่าสองหาร้อย
เศร้าสองหาร้อย
สองหมื่นสองพันห้า ครับ
นะครับตัวนั้นได้
เออตัวนั้นลูกมันผุด
เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อย
อ่าเบิ่งเลย
อันนี้ลูกมันพี่น้องนะครับตัวผู้ตัวเมียไอ้
ตัวเมียตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับขนเหลืองเหลืองอยู่นะครับแม่มันท้องไว้
แม่กับท้องแล้ว
ท้องได้ไหมครับแม่นี่
ตัวแม่จี
แม่ลูกคนนี้ครับ
แม่ลูกห้องสามหมื่นเก้าเลย
ฮะสามหมื่นเก้า
เออสามหมื่นเก้า สวยมากแล้วอยากขายแล้ว
ห่วย แม่นวะครับ
ครับสวยมากแล้วอยากขายแล้ว
เราตัวนี้ของไอ้วะเนี่ย
เอ่อของทีมงานครับ
ทีมงานเอานะครับเดี๋ยวตัวนี้สามหมื่นเก้า
ครับสาม
อีกที่เหลืออายุสี่วันนี้มีสนิมมั้
เอาสิไป
มีงัวครับได้งัวมากครับ
มา
เอาไอ้ขอบอกตัวติดต่อเนี่ยไอ้แม่ลูกสามหมื่นเก้าเนี่ย
มา
ครับเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
สามเจ็ดหกสาม
สามเจ็ดหกสามนะครับไอ้ปองบอระบือนะครับเนาะ
ของบอระบือครับ
เอาผู้ใดได้ต่อรองได้พี่น้องนะครับ
ครับ
หกพันห้า
น่าจะได้ขายไอ้แม่ลูกสามหมื่นเก้าเนี่ยครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับไอ้
ครับผม
เอาบอนี่พ่อถามแน่พ่อนี่ต้น
มา
มาทำไมปองวะครับเนี่ย
แมนครับ
มันงดน้ำกันวะครับ
มันไหนไง
แมน
เอาตัวนี้หอจะบาทพ่อตัวนี้
ฮะ
แม่นี่หอจะบาทครับ
อย่าบอกตอนน้ำตาจะบอกว่า
<laughs> ไปยัง
เจ้าจะมาทายข่อยเด้อข่อยไง
หกพันเจ็ด สองพันเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
แม่ลูก
แม่ลูก นี่มันครับ
ครับแม่ลูก
เอาสองหมื่นเจ็ดแล้วแม่นี่ด้วยครับ
คู่นี้ก็ ห้องสี่กัวพอละ
อืม
สี่เท่าใดครับ
สี่เจ็ดสี่แปดพอละ
สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นแปด
เออ
นะครับ
เก่ามันกวนตัวนั้น
เอา
เคยกันมักสายเพียงเอาทั้งนี้สายเพชรมงคลเนี่ย
<laughs> บ่ตัวนี้เอาพอขอเบอร์โทรติดต่อนะครับพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสาม
สามแปดสาม
หกหนึ่งหกสาม
หกหนึ่งหกสามพอยังครับ
อบตยาง
อบตยาง
เอาสมีอย่างพ่อละ
เอานะครับ ของไอ้ายเนี่ย
บอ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 
บอบอออกกล้องไอ้ายก็ได้เอาให้ได้ตัวคุ้ยเอา
เอาที่จะตัวกล้วยเหรอ
เอาคือคุ้ยงามหน่อยครับ
มันสายเพชรมงคลครับ
เพชรมงคล
ครับ
แม่ลูกคู่นี้ของจังหวัดไอ้
เพิ่งผสมมา ขายมาเพียงดอกสี่สิบเจ็ดห้าร้อย
สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยแม่มันทองไว้เออมันทองนะผมเพิ่งคลอดลูกครับลูกตัวผู้ตัวเมีย
ทอง ต้องค่าผสมมาหาพันอะไรไหม
ลูกตัวผู้ตัวเมียครับไอ้
โอ้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับ สายเพชรมงคลนะครับเอาขอเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้
บ่บอก
บอบอก เอาเลยเอาอย่างนะครับวันนี้ผมเป็นแฟนคลับหมูหันแล้วอยากอายพี่น้องนะครับ เท่าไหร่สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อนสี่หมื่นเจ็ดพันบาท
ขายถือเพราะยังเราวันนี้สี่เจ็ด
ลูก ลูกมันได้ลูกนั่นลูกมัน
สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยวันนี้ถูกที่สุดแล้วลดให้
เอา เอานะครับ เอาขอบคุณครับไอ้ อันนี้มาเอาตัวครับพ่อ
มาหาตัวครับ
หาตัวไม่ได้ควายผูนมาครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ พ่อพ่อตัวบาทครับพ่อตัวนี้บาทครับตัวนี้
ตัวละเศร้าสามครับ
เขาสงกรานต์แล้ว
ตัวละเก้าสาม
ครับ
ไทยไทยเบิ้งมาพี่น้องนะครับ
ครับ
เจ๊งกับ
สองหมื่นสามพันบาทนะครับ
แปดสิบห้าร้อย
สองหมื่นสามพันบาท
นี่แหละตัวดีหรอก ห้วยนั่น
แน่นอนพ่อ
แต่ว่ามันจ้อยฮะ
สายสายตัวดีนวะ
นี่นี่แปดสิบห้าร้อยลูก
แปดสิบห้าร้อย
แมน
เอานะครับแปดสิบห้าร้อยนะครับ
ราคาพอฟัง
ครับ สองหมื่นสามพันบาทนะครับทุกตัว พ่อสะดวกให้เบอร์โทรติดต่อพ่อ
นี่ดูครับ
เอาเบอร์อย่างนอครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
สามหกเจ็ดห้าครับ
สามหกเจ็ดห้าพ่อหยังครับ
พอไส้ครับ
พ่อไส้พี่น้องผู้ใดได้มาต่อรอง
สมไส้กันทันละ
ครับ นี่ควายงามครับพี่น้องนะครับเพิ่นห้อง อ่าสองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องตัวนี้นะครับตัวใหญ่งามนะครับ ผมว่าตัวนี้งามในสนามตัวนี้เงี้ยโอกาสเงี้ยก็เก่าหลายเติบครับ เดี๋ยวให้เบิ้งถ่ายมันก่อนนะครับ พี่น้องนะครับ ตัวนี้ อ่าเนื้อหนังดีครับ อ้วนนะครับ ใหญ่ดีครับพี่น้องนะครับสองหมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้นะครับ ให้เบิ้งถ่ายมัน ใหญ่อ้วนพี่น้องนะครับ เราหมักเอาแต่ควายงามๆมาเลยครับ <laughs> เออ เอาแม่ตัวนี้ของแม่น้ำบ่ครับเนี่ย
จ้า
ตัวนี้บาทครับแม่
สองหมื่นเก้าจ้า
ตัวนี้เด้
ตัวนี้เจ้าของพ่อตาเนี่ย
ของตาลครับผมว่าน้ำกันเอาแม่ขอเบอร์ติดต่อนะ
ศูนย์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ห้าหกหกหนึ่ง
ห้าหกหกหนึ่งครับคุณแม่ชื่อหยังครับ
ซื้อแม่นาง
แม่นางครับเป็นผูกเซี่ยวกับแม่ผมแล้วครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้นะครับตัวของเราคำงามครับพี่น้องนะครับตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ โอ้สะออนนะครับอยากมีเงินอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมจะซื้อเขาแล้วบทต่อแต่คำเลยนะผมอะนะครับ <laughs> เมื่อวานเพิ่งเอามาสามตัวเนี่ยนะครับไปซื้อสามตัวนะครับตัวนี้งามครับนะครับ
งามอีหลีบ่มีหม่องตียังวะ
งามมุ้ยมงตีพี่น้องนะครับผู้ใดเบิ่งแล้วโทรซื้อเลยครับพี่น้องสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับบ่ผิดหวังหรอกครับตัวใหญ่นะครับ งามนะครับ ขอบคุณอะไรครับเนี่ยงามหลายนะครับ
จ้า แม่มานำบ่ลูกมื้อนี้
มื้อนี้แม่ผมประมาณนั้นครับ เอานะครับถือว่างาม นี่หอยบาทเนาะครับ
สิบสามห้าร้อยสิบสามห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย
เออ
ค่อยแคะบ่ครับนี่เฮงเด้
แม่นไฟแค่นี้ละ
ถึงแคะถึงจอยนะครับ <laughs> ถึงแคะถึงจอยเอานะตัวนี้คนห้อง เอ่อหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
แม่นนี่แหละไฟแค่เอิ้นไฟแค่
โอ้ยแต่ว่าผู้ใดเขาเลี้ยงเอาไปสะสมนี่ได้ดีครับเลี้ยงอ้วนนี่
แม่นยังว่าแล้ว
มันได้ลูกแล้วโตไหมครับนี่
ได้แล้วได้ลูกสองตัวแล้ว
บอกครับเอาขอเบอร์ติดต่อนะครับ
เอาน้ำบักเทียบไปเอาบักเทียบ
ไอ้ที่ขอเบอร์เนี่ย
เทียบมาเบอร์เทียบมาเบอร์ที่ขายไว้น่ะ
เนี่ยคนที่คนที่ขายควายแค่นี่ปกติฐานะอยู่ฟาร์มมันเรื่องที่นี่เนี่ยขายตัวละสองแสนนี่เนี่ย
แม่น
เอาเนี่ยสิขายหมื่นสามพันห้าร้อยเอาไว้ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เพื่อ
หมายเลขอย่างไร
เบอร์ไอ้
หมายเลขโทรแล้ว
เอาขอเบอร์ครับไอ้
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรมาห้อง
โอ้
จำบ่ได้เห็นบ่ <laughs> เอาให้เบิ้งกันนะพี่น้อง ตัวนี้นะครับสามเออหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
สิบสามห้าร้อย
เอาเบิ้งนะหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องนะครับเอา เอาเบอร์ครับ จำบ่ได้เห็นบ่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
งงแล้วงงแล้ว
ฮะงงเตี๋ยเอาเอาถ่าก่อนเถอะนะเอาเอาให้เบิ้งคุ้ยถ่ายพี่น้องนะครับ ตัวนี้
ยังล่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
เห็นตายังฟางอยู่ตาบ่ดีเด้
ตาบดีได้
ตาบ่ดีตาตา
เอาผมจะเบิ้งให้เอา
ตัวทั้งถึงไว้เขียวๆน่ะ
อ่าศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่เก้าอย่างเนี่ย
สี่สี่เก้ายังก่อนสี่เก้าหกเด้
โอ้พี่น้องผมเดี๋ยวว่าเป็นนะครับ
แม่นบ่
ผมมันผมก็เป็นเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า
มันฟางมันฟาง
<laughs> โทรศัพท์รุ่นเก่าผมก็เป็นพี่น้องนะเพราะถือว่าผ่านไปครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัวนี้หอจะบาทเนาะครับพ่อ
สามสิบห้า
สามสิบห้าลูกมันตัวนั้นเนาะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หอจะบาทครับ
เอาจากน้ำเพิ่น
ฮะ
ทางไฟบ่นี่
ตัวนี้บ่หงผู้ใดตัวนี้ห้องสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอานะครับให้เบิ้งนะครับ ลูกมันตัวใหญ่เหรอพี่น้องนะครับ เอานะครับก็ถือว่าหลายสวัสดีครับตา โอ้จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
เอาขอเบอร์โทรนะครับ ตาแหล่
ครับอ๋อเบอร์โทรดิ
แมนจำได้ปะ
จำได้ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
สี่หกเก้าสอง
สี่หกเก้าสองนะครับ ตาแหล่ครับอยู่บ้านบระบือพี่น้อง
แหล่ตาแหล่คนเดิมคนเดิม
ไอ้แหล่คนเดิมพี่น้อง
คนรอคนเดิม
ครับ อ่าผู้ใดอยากได้ก็มาต่อเอาครับพี่น้องนะครับ โอ้มื้อนี้ควายงามหลายนะครับ เอาเดี๋ยวผมไปก่อนพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกะไรเดี๋ยวจะไปใช้งัวก่อนครับสำหรับมื้อนี้ผมปักพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ